อ๋อเพชรบุรีค่ะมาหลายครั้งแล้วแล้วก็มาค้างก็นอนกันตามถนนนี่แหละค่ะ ไม่เป็นไรสู้ได้เพื่อประเทศชาติ
มาด้วยศรัทธา เรามาด้วยศรัทธา ผมมาครั้งนี้เป็นครั้งที่5เลย คนปากใต้ไปมาไปมาคนภาคเหนือไปเดี๋ยวก็กลับคนอีสานไปบางจังหวัดเขาก็ไปแล้วก็กลับ สำหรับคนใต้ก็ขึ้นไปขึ้นลงขึ้นลงเหมือนกัน นะครับ
คืออุดมการณ์คือ แพ้ไม่ได้
มากันรถบัสหนึ่งประมาณ50
ก็ไม่ลำบากครับ ที่มา4 เที่ยวแล้วเอารถมาเอง
มาจากราชดำเนินวันที่ 12 ตอนกลางคืนค่ะแล้วก็มาพักที่นี่ตลอด ไม่ได้ไปไหนเลย
มา3 รอบแต่รอบ1 เดือน1 เดือน1 เดือนหนึ่ง
โอ้โห มาด้วยใจตังค์หมดแล้วครับ
มาด้วยใจรองเท้าผ้าใบ
ที่บ้านผมนะมาทุกครัวเรือน และยังมาอีกเรื่อยๆจนกว่าจะสำเร็จ
รัฐบาลชุดนี้ทำงาน เพื่อพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องของตัวเองไม่ได้ทำเพื่อประเทศชาติเลยครับ
มาเพราะกลัวทรัพย์สมบัติของชาติจะไม่เหลือ
เด็กเกิดมาเป็นหนี้แล้ว แล้วจะให้เราทำไงอ่ะลูกหลานเราจะตอบเขาว่าไงอ่ะพ่อกูอยู่ไม่ทำอะไรเลย
ผมไม่อยากให้ระบบนี้อยู่คู่กับเมืองไทยระบบนี้เป็นระบบที่ว่าทำลายสถาบันซึ่งผมรัก ผมห่วงแหน
ผมว่าคนกรุงเทพ มีน้ำใจดีมากครับต้อนรับคนต่างจังหวัดดีมาก
พี่ภูมิใจที่เขาเข้ามาแจกไงมันพวกคนกรุงเทพนะ เขาบอกว่าโอ้โหดีใจมากเลยแล้วก็บอกขอบคุณยกมือไหว้เขานะแบบโอ้โหใจดีนะกรุงเทพเราก็ผมบอกเขาอย่างเงี้ย
ตอนนี้คนกรุงเทพเป็นกำลังหลักของกปปส.ผมคิดอย่างนั้น
กรุงเทพก็ช่วยเยอะนะช่วงนี้ออกมาเยอะขอบใจกรุงเทพเจ้าของพื้นที่ขอบใจมากๆเลยกรุงเทพ
เขาก็มากันเยอะนะ เย็นๆเขาก็ออกมาจากทำงานเขาก็มากันนะ
ก็ไม่ได้แบ่งแล้วก็ไม่ได้แบ่งแล้วคนบ้านนอกคนกรุงเทพเขาทำงานร่วมกันคือผู้ชาติ
เนาะ
ถ้ามีที่พักอาศัยอย่างผมถ้ามีที่พักอาศัยผมก็อาจจะกลับไปนอนที่สบายสบายแต่ว่าไม่มีก็ถ้าเขามีบ้านอยู่ที่นี่ก็ไม่เป็นไรครับก็ให้เขาไปพักผ่อนให้สบายครับ เฉพาะพวกเราอยู่กันได้ครับ
ไม่เคยคิดลำบากเลยค่ะ
ไม่ลำบากฮะเพราะเราเป็นกรรมกรเราขี่สำล้อ เราติดดิน เราสู้
ก็มาอยากช่วยชาติอยากช่วยสู้จนถึงที่สุดตายก็ไม่กลัว
สู้สิ สู้ต้องสู้แน่นอน สู้ให้ถึงที่สุดสู้จนกว่าชนะ
ใจเราก็ ต้องศรัทธาที่เราทำเราศรัทธาที่เราทำมาเนี่ยมันชนะแน่นอน
ฉันรักบ้านของฉัน
ตั้งใจมาอยู่เนี่ยไม่ชนะไม่กลับ
บ่กลับถ้าบ่ชนะบ่กลับ ตายก็คือตาย
พ่อเราก็ไม่ได้เห็นย่าเราก็ไม่ได้เห็นยายเราไม่ได้เห็นแต่เราเกิดมาได้เห็นจุดนี้ภูมิใจชีวิตไป
แพ้ชนะไม่รู้แต่ต้องสู้อยู่อย่างนั้น หมดแรงก็หมด
คิดว่าชีวิตหนึ่งถ้าตายอ่ะตายเพื่อประโยชน์อย่างเงี้ยดีกว่าไปตายเฉยๆไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยยอมนะถ้าคิดว่าตายแล้วได้แผ่นดินคืนมายอม
คุณตายก็ยังมีผมแทนไงผมตายก็ยังมีอีกหลายๆคนแทน สู้อยู่แล้วครับผมเนี่ย
เราจะสู้จนกว่าได้ชัยชนะ ตายก็ไม่ว่าเพราะไงมันก็ต้องตายอยู่แล้วคุณ แต่ตายลูกหลานได้จารึกหน่อย พ่อกูตายเพื่ออนาคตของพ่อกู
ฉันรักบ้านของฉัน รักรอยแย้มฟ้ายามตะวันฉาย รักขิบทองริ้วเมฆราย รักต้นไม้ใบไม้ รายกวี รักเรื่องราวแสนธรรมดาสามัญ รักสวรรค์ในเรือนอวนโอบหอม รักกินอายบ้านนอกไรปนปอง รักคว มรักที่รายล้อม ฉันรักบ้านของฉัน
ถ้าเราชนะเรากลับบ้านทุกคนอยู่กันให้มีความสุขนะ อยู่ให้มีความสุขเจริญก้าวหน้า อย่าไปหลงมั่วพัวพันไกลพวกอุบาทอีกมันอุบาทมาก
ฉันรักบ้านของฉัน